โครงการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย โดยใช้สื่อนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านอรุโณทัย
อ่าทีนี้เด็กหญิงบัวเงินจะหยิบหนึ่งกล่องอ่าบัวเงินหยิบมาลูกหนึ่งอัน อ่าหยิบแล้วเปิดสิลูก อ่าอ่าชูให้เพื่อนดูสิ บัวเงินได้คำว่าอะไรลูก รถไฟ คำว่าอะไรนะ รถไฟ อ่านักเรียนสะกดให้คุณหมิวฟังหน่อยรอโอรอ ฟอไอ รถไฟอ่ะรถไฟน้องบัวเงินเอามาติดลูก อ่าโอเคอ่ะปรบมือให้บัวเงินหน่อย อ่ะ
ต่อไปคุณครูจะทบทวนโดยคุณครูจะให้ชี้ที่รูปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยช่วยกันสะกดคำเนาะอ่ะคำแรก อันนี้รูปอะไร นกแก้วอ่ะสะกดยังไง นกแก้ว นอโอก กอเอวแกไม้โท อ่านว่า ดีมาก นี่รูปนกแก้วอ่ะ ต่อไป อ่ะลองคำนี้
นักเรียนคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำพื้นฐานนะคะของชั้นป สอง โดยการใช้ทฤษฎีของสีนะคะ ฝึกอ่านคำตามทฤษฎีของสีอ่านนักเรียน หนึ่งคำจะประกอบไปด้วยอะไร พระอะไร พยัญชนะต้น แล้วก็ สระแล้วก็ ตัวสะกดแล้วก็ วรรณยุกต์นะคะในหนึ่ง
เอาเงา งอเอาเงา งอโองูไม่เอกโง่ งอโองูไม่เอกโง่ ยออะจะ จออะจะ ลออิลิ รออีลิ ยอ อะยะ ยออะยะ จะลิยะ จะลิยะ
มันยาก คอมพิวเตอร์ เครื่องยนต์ มะแรง
เม ลอโอรอรถมอเอเม รถเม อารมณ์ ออาอาลอโอมอลม อารมณ์
ลออบอลอก ลออบอลอกจอองอจอง จอองอจองชออชอไม้เอกชอบ ชออชอไม้เอกชอบนออกกอนก นออกกนก ดีกา ดีกา ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์มาร์เก็ต กระสับกระส่าย กระสับกระส่าย คัน คัน ซีดเซียว ซีดเซียว ชะแง ชะแง ธรรมดา
กระจาย กระจัดกระจาย กลมกลืน กลมกลืน คู่ครอง คู่ครอง ปรบมือ ปรบมือ ปลอม ปลอม หวาดเสียว หวาดเสียว การ์ตูน การ์ตูน อ่านเองครับ
มออัวมัว หอมอมอหอ มัวหอ มัวหอ มออัวมัว หอมอมอหอ สระโอสระแอ สระแอ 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 สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเออ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ ลออู รู้ ลออู รอเอ อันนี้อเอ อันนี้ไม่ใช่เอ อรอเอ เละ รอแอ และนี่สระอะไร รอแอ แอนี่สระอะไร โอกับสระอารวมกันเป็นสระ โอ